สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีที่สู้ผู้สุขคนครับผม วันนี้มา ตามแนวทางลาวพัฒนาปู่โคราชมาพี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่29 มกราคม 2567 มื้อวันศุกร์ที่26ลาวพัฒนาออก3ตัวบนก็ออก6 2 2ส่วน2ตัวล่างก็คือ16มาเบิ่งไปนำกัน คือลาวพัฒนามือแรงเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนามือแรงนี่นะ 2 ทุ่มครึ่ง วันจันทร์ 29 มกราคม 2567ลาวพัฒนา ปู่โคราชบนล่าง บนล่างวิ่งรูด 0 0กับ1บนล่างวิ่งรูด0กับ1มันมีตัวเน้นปูบ่เน้นให้มา บนล่างวิ่งรูด0กับ1
เอาไป อยากว่าบ่ทันได้ซัก
บนล่างวิ่งรูด0กับ1จับคู่บนล่าง90 00 10 91 01 11 92 02แล้วก็12บ่มีตัวเน้นตัวเด่นนะพี่น้องเด้อ ของปูโคราชบนล่างวิ่ง0กับ1 มี90 00 10 91 01 11 92 02 12 9คู่บนล่างไปกลับบ่มีตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮามักตัวใดชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง ก่อนจะลงทุนเนาะพี่น้อง ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ถ้าบ่มักก็ผ่าน เอากราบขอบคุณปู่โคราชหลายๆครับผมที่ให้ แนวทางลาวพัฒนามา มื้อแลง สองทุ่มครึ่งขอให้มันหมานกัน เอามักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเอาไปเทียบเบิ่งหลายๆอาจารย์ หลายๆสำนักเด้อพี่น้องเอ้ย เลขตัวใดมันชนกันหรือว่า เลขวิ่งรูดมันชนกันก็มาจับใส่กันก็ได้เด้อพี่น้อง เอามื้อแลง สองทุ่มครึ่งขอให้มันหมานแห้งๆปังๆกันสู้ผู้สู้คน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ขอบบุญขอบคุณ พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เขามาเบิง ขอบคุณหลายๆครับผมขอให้เฮงๆปังๆกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม